คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะในแนวทางลาวสตาร์นะคะแล้วก็มัดรวมทุกลาวนะคะเพื่อนๆเมื่อประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมีนาคมนะคะก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบสอง กันก่อนนะคะเพื่อนๆตั้มให้เด่นที่เลขเก้าและเลขสี่นะคะวิ่งเก้ารูดสี่นะคะเพื่อนๆเรามาดูผลเลยนะคะ ลาวทีวีออกสองศูนย์ศูนย์อันนี้เราไม่เข้านะคะ หนึ่งแปดเราก็ไม่เข้า ลาวสตาร์นะคะ สี่ศูนย์แปดไม่เข้านะคะสามห้าก็ไม่เข้าค่ะเพื่อนๆลาว วี ไอ พี นะคะสามศูนย์เจ็ด สองตัวบนออกศูนย์เจ็ดเราก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆสามสามไม่เข้านะคะ ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะสองเจ็ดศูนย์ไม่เข้านะคะ ส่วนห้าสองก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆลาวจำปาสักนะคะเจ็ดหนึ่งก็ไม่เข้าค่ะ เจ็ดห้าไม่เข้านะคะเพื่อนๆส่วนลาว เอช ดี นะคะ หกแปดเข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆ เข้าตรงๆแล้วก็สองตัวล่างนะคะสี่ศูนย์ก็เข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่รูดสี่ก็เข้าสี่ศูนย์นะคะเพื่อนๆคะเราเข้าลาว เอช ดี นะคะทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ สูตรวัดดวงเนาะมาตามกันต่อนะคะ แนวทางสูตรวัดดวง ลาวสตาร์นะคะงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมีนาคมนะคะเพื่อนๆเลขเด่นนะคะมีเลขหก แล้วก็เลขสามนะคะ เลขหกมีหกศูนย์ค่ะเพื่อนๆหกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกเจ็ดนะคะส่วนเลขสามนะคะเพื่อนๆมีสามศูนย์ สามหนึ่งสามสี่ สามห้า แล้วก็สามแปดค่ะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆ กันเลขเก้านะคะ มีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า แล้วตัวสุดท้ายก็คือ เก้าเจ็ด นะคะที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะ วิ่งเลขหก รูดเลขสามนะคะ ถ้าชอบสูตรวัดดวงนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะ รวมนะคะทุกลาวนะคะเพื่อนๆยกเว้นลาวพัฒนาค่ะ แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลย แต่ถ้ายังไม่ชอบสูตรนี้นะคะ ตั้มก็ยังมีสูตรในตารางรวมลาวนะคะเพื่อนๆดูได้นะคะ เลือกสูตรใดสูตรหนึ่ง เลือกสูตรที่เพื่อนๆชอบนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมนะคะ อย่าลืมตัวกลับด้วยค่ะ ต้อมขออวยพร ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ รับทรัพย์เนาะทั้งหวยหุ้นนะคะ ลาวทุกๆลาวนะคะ แล้วก็ทุกๆนอยด้วยนะคะ เพื่อนๆคะไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ เข้ามาในชีวิตค่ะ วันนี้ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย